โอ้โห นี่ครับปุ๊บปุ๊บเปิดได้ อันนี้คือชุดเล็กครับ อันนี้ชุดใหญ่ ที่ส่งพี่ให้ผมด้วยอ่ะ อันนี้เอาไว้ทำขนมใช่ไหมขนมปังใช่ไหมแซนด์วิชใช่ไหม มันมี มันมีอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่ นี่ครับ แคะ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  สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ นี่ครับ ผมได้รับผลิตภัณฑ์หรือว่าอุปกรณ์หรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ จากสปอนเซอร์นะครับ เจ้าแรกของช่องเราเสพธรรมชาตินี่ ดีใจมากเลยครับ นี่ครับ ส่งมาจากนนทบุรีครับ ขอบคุณพี่ลานอีกครั้งนึงครับ เดี๋ยวลองแกะดูก่อนครับ อันนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แกะไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะครับ ไม่รู้จักกันนะครับ คือคือพี่เขาดูใน YouTube ช่องเสพธรรมชาติของเรานะครับ แล้วก็ พี่เขาโทรมาดูจากเบอร์ในป้ายนะครับ ในป้ายในคลิปนะครับ ผมไม่ได้ลง description อะไรไปเลยนะ พี่เขาก็พยายามติดต่อมาหาแล้วก็ส่งตัวนี้มาให้ครับ เยอะมาก หนักมาก สีชมพูด้วยนะ เอ่อ โอ้โห เยอะมากมายอันนี้อันแรกครับ อันนี้เป็นสมุดบันทึกนะครับ ผมชอบมากเลย เพราะว่าผมชอบจดบันทึกแล้วก็ คิดอะไรไม่ออกผมก็จะจดไว้ก่อนนะครับขี้เกียจจำ นี่ไงเพราะว่าเล่มเก่าผมหมดพอดีเนี่ยให้ดูเล่มเก่า นี่คือเล่มเก่าที่ผมใช้อยู่ครับ ลายก็จะประมาณเดียวกัน อันนี้เล่มใหม่ที่พี่เขาให้มา ผมใช้หมดแล้วจริงหมดทุกหน้าเลยครับ ผมจดอะไรก็ไม่รู้ครับ จดไปเรื่อย หมดทุกหน้าเลยครับ ใช้หมดแล้ว ได้อันนี้เป็นอันใหม่นะครับ แล้วก็นี่ โอริโอชุดใหญ่นะครับ หันไป หอม หอมสุดๆเลยครับ หอมมากๆ อ่า นี้เป็น ผม Coffee Filter นะครับ เป็นฟิลเตอร์ พี่เขาพี่เป็นเป็นโรงคั่ว เป็นโรงคั่ว กาแฟนะครับ กาแฟหม้อดิน เป็นโรงคั่วกาแฟหม้อดินของพี่ของพี่รันเขาเองเลยนะครับนี่ จัดชุดใหญ่มาให้ผมเลยครับ อะไรนะ อ่า ฟิลเตอร์ อันนี้ผมใช้ไม่เป็นนะ เดี๋ยวก็ลองใช้ดู นี่ทุกคน วู้ฮู้ พี่ก็ส่งเตามาให้ผมด้วย โอ้โห สุดยอดเลยครับ นี่ครับเตา คือหนักๆเลยนะ ก็เป็นอะไรอะคะ เตาที่มัน เอ็ม เอ สองร้อยเหรอ เตาแคมปิ้งครับพี่ของแท้ ดีใจมากเลยครับ ปึ๊บ แล้วก็ นี่ครับผลิตภัณฑ์ของพี่เขา กาแฟคั่วหม้อดินอาราบิก้า coffee ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สุดยอดจริงๆเลย นี่ครับหนึ่งชุด ปึ๊บ แล้วก็ High Power Headlamp เขาส่งพี่เขาส่ง อ่า ไฟฉาย <laughs> มาให้ผมด้วย โห นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับ โหโคตรดี นี่ที่ชาร์จพร้อมเลย โอ้สุดยอดครับ ผมจะวางไว้ตรงนี้ อ่า แล้วก็ อันนี้อะไรไม่รู้ ลองแกะกันดูครับ ว่าลุ้นๆกันเนาะ ของอย่างเยอะครับ ของเยอะมาก อ่า พอดีผมวอกแวกหน่อยเพราะว่าผมอยู่ร้านนะครับวันนี้ พอดีลูกน้องไป ไป ไปพักทานข้าวตอนเที่ยงพอดี แต่ของเพิ่งมาถึงครับ ของส่งแฟลชมา อันนี้คืออะไร มีใครรู้บ้าง คือ อ๋อ แก้วครับ แก้วที่มัน ที่มันพกไปง่ายๆ แล้วก็บึ๊บขึ้นมา อันนี้ที่รองแก้วเป็นเหล็กครับ แล้วก็อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้แก้วบึ๊บ อันนี้ มันเยอะเกินผมไม่รู้ว่าอะไรบ้างครับ เดี๋ยววางกองๆไว้ก่อน ผมว่าเต็มโต๊ะแน่วันนี้ อันนี้ชุดถุงมันนะครับ อ่า มี โอ้ยอยากได้อ่ะ อยากได้ที่ดูในเว็บครับ นี่เพื่อนๆ ที่มันเป็นเลนส์กล้องใช่ไหม แก้วที่มันเป็นเลนส์กล้องใช่ไหม โอ้ พี่เขาให้มาด้วย โอ้โห กาแฟหอมมากๆ หอมสุดเลยครับ นี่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 ไง โอ้เป็นไงเพื่อน พี่รันส่งมาให้ ดูไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ <laughs> ผมไม่มีตังค์ซื้อแล้วด้วย เรื่องของเรื่องอะ ดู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  โอ้โห คนไม่รู้จักกันครับ ผมไม่รู้จักกับพี่เขานะครับ พี่ก็เขาไม่รู้จักผม แต่แบบ พี่เขาส่งมาให้ สวยมากเลยอ่ะเนี่ยคลิปหน้าเราก็จะสวยๆ นี่ เป็นแก้วอ่ะ โหในเว็บนี่หลายร้อยนะ คือแบบอย่างดีอ่ะ สวยมากเลย อ่ะ วางไว้ ให้กล่องมันหน่อย เยอะมาก <laughs> คือเยอะมาก อ่ะ นี่กล่องนึงครับ อะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันครับ ดูไปด้วยกัน อ่า ผมเปิดเลยครับ เอาเลน เลนหลบๆนะ วางไว้ มันคือ มันคืออะไร ปึ๊บ อู้ มันเป็นแก้ว แก้วบีเกอร์ แก้วตวง โอ้โห อย่างหนาเลยนะ ดูเพื่อนๆ ดู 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 โอ้ เป็นเลนนี่เลยอ่ะ เป็นเงาวับเลยอะ กันเลดอะไรสักอย่าง ผมก็ไม่รู้นะพี่ นี่นี่ โอ้โห มีที่ตวงพร้อมนะ น่าจะเป็นแก้วบีเกอร์นะ ขอบคุณครับพี่ กล่องผมจะเต็ม เต็มบ้านแล้วเนี่ย แล้วก็นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า ผมไม่เชี่ยวชาญนะครับ แต่ตอนนี้ผมหอมกาแฟ หอมแบบสุดๆเลยครับกาแฟเขาเนี่ยคุ้งห้องแล้วเนี่ย อ่าเดี๋ยวเราแกะดูผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร pot เหรอ pot มันคือกาใช่ไหม นี่ครับออกมาเลย ปึ้มเอากล่องเก็บไว้ นี่ครับ เพื่อนๆน่าจะรู้กันนะผมไม่รู้ ผมไม่มีตังค์ซื้อนี่ครับปุ๊บปุ๊บเปิดได้ แล้วก็มีไอ้นี่มันผุดๆขึ้นมาตรงกลางครับ ผมเคยเห็นแล้วล่ะเขาทำกันแหละให้มันแบบ แต่ผมไม่รู้มันผุดขึ้นมาได้ไงอ๋อมันถอดได้ด้วยครับ โอ้นี่มันถอดมีฟิลเตอร์มีอะไรต่ออะไร เนี่ยครับ อะไรไม่รู้เยอะแยะหมดครับเนี่ย มีจุกนี่ด้วยครับ อย่างเยอะครับ อ่าวางไว้ก่อนเนาะ อ่า ขนมเยอะ อันนี้ขนมอะไรเนี่ย มอคิสอะไรสักอย่างนี้ก็มาเป็นแพ็คเลยครับ อันนี้วางไว้ อันนี้อะไร คืออะไร คืออะไร เราลองเปิดดูนะครับ อย่างเยอะอะ ดูกันไม่เบื่อเลยครับ เออเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ พักเที่ยงพอดีเลย นี่อันนี้เป็นช้อนครับพี่ชุดช้อนแล้วก็ส้อมกับมีด ของผมหายไปแล้ว <laughs> คลิปแรกหายไปแล้วพอดีเลย อย่างหนาเลยครับอย่างดีเลยจีวอที่ผมซื้อมาจาก Lazada แบบเน่าๆเยอะเลยครับ โอเคเลยอ่ะ อยู่ในนี้นะวางไว้ก่อนมันเยอะ อ๋อเหมือนการส่งให้สองชุดครับส่งช้อนมาให้ผมสองชุด รู้ว่าผมชอบทำหายนะโอ้ส่งให้ อ่าอันนี้คืออันนี้เป็นซอง อันนี้เป็นซอง ซอง พี่เขาน่าจะส่งกาแฟแบบที่มันเป็นแพ็คใหญ่ๆมาให้ยังไม่ได้บรรจุนะครับเพราะว่าซองมันบรรจุได้ไม่เยอะ อ๋อเวลาไปแบ่งไปทานใช่ไหมแบ่งจากอันนี้ไปใส่อันนี้ไปทานอ๋อเข้าใจแล้วครับ นี่ก็ให้ซองอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าซองครับ ยังไม่หมดนะเยอะมากอันนี้ถุงนี้สีชมพูครับปึ๊บ ถุงนี้สีชมพู นี่ไง นี่ไง ต้นเหตุของความหอม นี่ขนาดแบบ ขนาดแพ็คมาแบบโอ้โหใส่ถุงมาแบบหลายชั้นมากยังแบบ กลิ่นแบบสุดยอดเลยอ่ะ กลิ่นมันทะลุอ่ะ จาน เอ ห้า อันนี้คือชุดเล็กครับอันนี้ชุดใหญ่ จัดชุดใหญ่อันนี้มาให้ครับคือโอ้โห กาแฟคั่วหม้อดินนะครับของพี่รัน เยอะมากหอมมากแบบโอ้โหจัดเต็มเลยอ่ะ กินกันไม่ไหวไม่ไหวเลยอ่ะ ทิ้งถุงทิ้งทิ้งก่อนเริ่มเยอะ อ่านี่คืออะไรอ่ะ ผ้าบัฟเหรอ ผมยังใช้ไม่เป็นนะครับแต่ว่าผมจะพยายามใช้ในผ้าบัฟ อันนี้แมส โอ้ขอบคุณพี่ <laughs> ช่วงนี้โควิดนะครับ แมส total สองอัน ใส่อะไรมาเยอะแยะไปหมด โอเคพี่ เอ่อยังไม่หมดนะครับ เพื่อนๆ มีอีก อันนี้คือ หนักนะ หนักมากเลย ไม่รู้ว่าอะไร เดาเป็นช้อนไหม ไม่แน่ใจ มีด มีดผมหายไปแล้ว มีดอันแรกอ่ะ ที่ส่งมีดให้ผมด้วยอ่ะ ดู คือโคตรดีอ่ะ เอ่อ Black Sable เอ่อ Handcraft in ยู เอส เอ หุ้ย เฮ้ยบ้าไปแล้ว ผมใช้นี่จีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ผมใช้อ่ะ อันนี้ ยู เอส เอ เหรอ เปิดยังไงอ่ะ ผมเปิดไม่เป็นครับ งงเหมือนเดิมครับ ดูมีดูดูดู โอ้ยังหนักยังแข็งเลยครับ อันนี้ผมจะไม่ทำหายนะ ของแฟนคลับ ผมจะเอาไว้ให้ดีที่สุด สวยด้วยดูดิ ก็ดีใจเลย ยังไม่หมดนะครับ อะไรเนี่ย อะไรตรงนี้ตรงนี้ อ่า ผมทิ้งถูกไหม ว่านหางจระเข้ครับ อันนี้น่าจะให้แฟน เอามาให้แฟนผม เวลาที่คลอดลูกแล้ว ท้องจะได้ไม่ลายใช่ไหม อ่า ได้ละ อะโลเวล่า มอยเจอไรเซอร์ ชูตติ้ง อะไรสักอย่างนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน ก็กระปุกใหญ่เลยนะ ขอบคุณครับพี่ โอ้ไม่เต็มโต๊ะแล้วอะวางไม่ไหวแล้ว ยังไม่หมดนะครับ <laughs> มีเยอะ อันนี้ นี่น่าจะเป็นเจลแอลกอฮอล์นะ โอ้โห สุดยอดเลยพี่ นั่งแพ็คนั่งอะไรมาให้ ส่งมาจากนนทบุรีนะครับ ผมอยู่เชียงใหม่นะตอนนี้อยู่ลำพูน เจลแอลกอฮอล์ก็มี ปลอดภัยกันเลยทีเดียวทีนี้ นี่ นี่ก็มี เยอะไปหมดเลยครับเนี่ย มันล้นโต๊ะละ นี่ครับ กระทะ ซึ่งไม่ใช่กระทะแบบชั้นเดียวนะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู แกะ มันเป็นสอง มันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็น มันเป็นสองไอ้นี่ใส่กัน โอ้โห คลิปยาวเลย สิบกว่านาทีละ ผมยังแกะไม่หมดเลย นี่ครับ คืออะไรครับ อันนี้เอาไว้ทำขนมใช่ไหม ขนมปังใช่ไหม แซนด์วิชใช่ไหม hot sand hot sand คือดู คือแบบ ดู ที่เขาส่งมาให้แบบ ของดีด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบกะโหลกกะลากะโหลงโปงนะ คือแบบ work เลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปแขวนที่รถคุณปู่ ถ่ายรูปคู่ได้เลย เออดีมากอ่ะ ไม่ค่อยคู่ควรกับผมได้ <laughs> ผมทำอาหารไม่เป็น อ่า เดี๋ยวนะ โอ้ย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 วางไม่หมดแล้ว ยังไม่หมดนะเพื่อน อ่า อันนี้คืออะไร นี่คืออะไร อุ้ยแก้วแล้วก็มีองศาอะไรนะ อุณหภูมิ มีอุณหภูมิด้วยนะ อุ้ยแก้ววัดอุณหภูมิได้ แอล อี ดี ไอ้ยะ นี่ครับ นี่เราทะลุกล้อง ว้าว มันมี มันมี โอ้ยโอ้ยนี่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  เฮ้ยปั๊บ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  ไอ้ยะ มีไฟตัว เฮ้ยนี่ โอ้โห มัน มันเยี่ยมเลยพระเจ้าจอร์จแล้วก็ไอ้นี่ก็มีฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์ถอดออกได้ อ่าพี่เขาให้ไอ้แบบเนี้ย ให้มาสามอัน พี่ให้ผมมาสามอันน่ะ ทั้งที่อันเดียวก็ก็เยอะแล้วเนี่ย มีอีกสองอันอยู่ในกล่อง นี่ นี่ครับ ตอนนี้หมดละ คือเต็มลังอะนะครับ นี่ผมไม่ได้แกะนะ คือเหมือนกัน อีกสองอัน เดี๋ยวเราจะมาดูภาพรวมกันว่ามันมีอะไรบ้างอยู่ในลังที่พี่เขาให้มา โอ้เดี๋ยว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 อัน อันนี้เหมือนกันแค่สองอัน อันนี้ไม่เหมือน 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 อันนี้คือ โอ้ยอันนี้ที่มันหมุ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 น ใช่แล้ว นี่นี่นี่ Manual Coffee Grinder ไอ้ที่ที่ปั่นแน่เลยครับ ที่ที่บด ที่บดกาแฟอ่ะ ผมอยากทำตั้งแต่เริ่มช่องแล้วนะครับ แต่ว่าผมดูราคามันแล้วมันแพง ก็ไม่มีงบเท่าไหร่ด้วยช่วงนี้ก็ อย่างว่าครับโควิดเนาะ แต่ว่าวันนี้ พี่เขาให้มา เขาให้ฟรีๆครับ เขาให้เรามาแล้ว นี่ ผมก็ยังใช้ไม่เป็นเหมือนเดิมแต่ว่ามันน่าจะนี่ครับ มันก็เอาเนี่ยเข้าไปปั่นด้วย นี่หรอ มันต้อง อ๋อ นี่นี่ที่ปั่นอยู่ตรงนี้โถ่เอ้ย นี่ครับ แคะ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 เอากาแฟ กาแฟที่ใส่นะ แล้วก็ปั่น สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายโดยรวมให้ดูนะครับว่า คือมันเยอะจริงๆ มันเต็มห้องผมเลยเนี่ย นี่ครับ ทั้งหมด คือของ ของที่พี่รันให้มาครับ ครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่รันนี่ก็คือผมแค่รู้จักชื่อพี่เขานะ ผมไม่ อันนี้ อันนี้มีนะครับ ไม่ใช่กล่องเปล่านะ กล่องเปล่าเราจะไม่ ไม่ ไม่ขึ้นมาวางเลย อันนี้คือมีอยู่ไม่ได้แกะ มันคือแก้วที่มันมี ไอ้ตรงเนี้ยตัวเลขเหมือนกัน และนี่ที่ปั่นกาแฟนะครับ และนี่คือ นี่คือเม็ดกาแฟคั่วชุดเล็ก นี่คือเม็ดกาแฟคั่วชุดใหญ่ อันนี้คือไฟฉาย แอล อี ดี คาดหัวนะครับ อันนี้อะโลเวล่า อ่า นี้บีเกอร์ที่เป็น เอ่อสแตนเลสนะครับ นี่ผมอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยผมชอบมีดอันนี้ครับ มีดอย่างแบบแข็งอะ แข็งและหนักมากเลยครับ แล้วก็เตาแก๊สครับ พี่เขาให้เตาแก๊สผมมาด้วย นี่ครับเตาแก๊ส แล้วก็อันนี้เป็นกล่อง แล้วก็แก้วนี่อย่างสวย อย่างสวย แก้วเลนครับ แก้วเลน คือไม่ต้องซื้ออ่ะ ผมก็อยากได้นะครับ แต่ว่าผม ผมไม่มีงบซื้อเท่าไหร่ครับ อันนี้ อันนี้เป็นชุด ชุดช้อนนะ ชุดช้อนที่ผมแกะไปแล้ว อันนี้ชุดแก้วที่มันแบบอะไรได้นะ มันพับได้ อันนี้ถุงผมเอา เอา เอาไว้แยกครับ แล้วอันนี้ก็คือไอ้ตัวที่มัน ที่มันปุดๆออกมาใช่ไหม ที่มัน โอ้ย โทษทีครับ ที่มันจะน้ำกาแฟมันจะปุดๆออกมาใช่ไหม แล้วก็มีไอ้ ไอ้ ไอ้อันนี้เตาที่มันแบบ โอ้โห นี่หนามากเลยครับ แบบหนักเลยอะ หนักอึ้งเลยอะ อันนี้ก็เป็น ผมไม่รู้อะไรครับ น่าจะเป็นแซนด์วิชหรือเปล่า อ่า แล้วก็มีผ้าแมสนะครับ เยอะเลย สองอัน แล้วก็มีผ้าบัฟ ผ้าบัฟเสร็จก็มีซองกาแฟสำหรับซองแบ่ง แล้วก็มีขนมนะครับ อีกหนึ่งแพ็ค สองแพ็ค ขนมมีสองแพ็คนะเพื่อนๆ มีสมุดบันทึกผมชอบมากเลย พี่เขารู้หมดเลยอะว่าผมของอะไรผมหมดอะพี่เขาส่งมาให้เนี่ย นี่คือสมุดที่ผมใช้อยู่นะครับ แล้วมันหมดจริงๆครับ มันหมดจริงๆครับ หมดทุกหน้าครับ ผมเขียนหมดทุกหน้าแล้วครับ ไม่มีหน้าไหนที่ไม่เขียนเลย ก็ฝากถึงพี่รันครับ สุดท้ายนี้ก็ แล้วก็ เพื่อนๆทุกคนในช่องนะครับ ที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเสพ-ธรรม-ชาติครับ ผมทำคนเดียวครับ เพื่อนๆก็อาจจะมี บางอย่างติดขัดไปบ้างขัดหูขัดตาหรือว่าไม่เรียบร้อยครับ แต่ทุกอย่างทำด้วยใจครับ มีความสุขมากๆในการทำแล้วก็ มัน ไม่ได้เมคขึ้นมาครับ ทุกอย่างคือด้นสด ผมทำงานประจำ มีเวลาน้อยมากในการที่จะทำอย่างอื่น นอกจากงานประจำนะครับ เพราะว่าจำเป็นต้องทำเลี้ยงดูครอบครัวก็แต่ว่าเวลาที่เหลือที่พอจะมีอ่ะ ผมก็จะ ทำทุกอย่างเอาอุปกรณ์หรือว่าอะไรที่มีอ่ะเอาใส่รถไป บางครั้งอ่ะ แทบจะซื้ออาหารของกินอ่ะไปไม่ คือบางทีผมไม่มีถ่านไปอ่ะ ผมไม่มีถ่าน ผมไม่มี อาหารจะกินอ่ะ แต่ว่าผมอาศัยก็กินมาม่าในรถ แล้วก็มีกาแฟแบบที่มันมีคาอยู่ในรถอ่ะ เท่านั้นจริงๆอะครับ บางครั้งที่ผมเอาไป คลิปต่อต่อไปผมอาจจะต้องไปหาอาหารในป่ากินเองก็ได้ เพราะว่าผมไม่ได้เตรียมจริงครับ ผมไม่มีเวลาเลย แต่ แต่พอมีเวลาปุ๊บอ่ะ ผมจะรีบไปออกคลิปทำคลิปให้พี่ๆดู ทันทีนะ เพราะว่ามันมีความสุข แล้วก็พี่ๆก็ น่าจะได้ร่วมมีความสุขกับผมไปด้วย ก็ฝากขอบคุณพี่รานอีกทีนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ครับที่รับชม คลิปนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณมากๆ ตอนนี้มีช่องเรามี สามพัน สามพันเจ็ดร้อย กว่าคนละ ก็เติบโตไปด้วยกันนะครับ ไปเรื่อยๆ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ ตอนนี้มันไอในขั้นตอนการถ่ายนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สมมุติเราออกสักบ่ายสี่โมงครับ สี่โมงเนี่ยผมจะต้องอยู่ถึง อยู่ไปถึงแล้วก็ถ่ายด้วยทำภารกิจไปด้วยแล้วก็ อยู่ค้างคืนถึงเช้าเลยครับผมก็ตื่นอีกทีตีห้า แล้วก็พยายามถ่ายแล้วแล้วก็ต้องรีบกลับ ต้องรีบกลับทุกอย่างต้องเสร็จภายในเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยผมก็ต้องต้องเดินทางกลับมาทำงานนะครับเพราะว่ามี น้องๆที่ทำงานก็รออยู่อีกเนี่ยถ้าไม่มาก็งานก็จะค้างเดี๋ยวก็จะ กระทบกับทางบ้านนะครับก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นก็เลย มันก็เลยเป็น one day trip แบบนี้ที่แบบ ต้องตื่นแต่เช้าต้องไป ลำบากแต่ว่านอนในรถคุณปู่ครับสบายมาก นอนในนั้นแล้วแบบเป็นวันเป็นคืนที่ผมจะได้นอนเร็ว กว่าวันปกติกว่าคืนปกติว่าทำงานอยู่ที่บ้านอ่ะจะนอนดึกมากตีหนึ่งตีสองเที่ยงคืนเนี่ย แต่วันไหนที่ไปออกทริปผมนอนสี่ทุ่มผมหลับเลย อย่างในภาพที่เห็นนะคือผมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วผมหลับเลยผมทิ้งทุกอย่างแบบหลับเลย มีความสุข แล้วก็ตั้งนาฬิกาตีห้าก็ตื่นมาตามนั้นถ่ายวิดีโอตามนั้นเลยครับทำกับข้าวอะไรที่มันพอจะทำได้ผมก็ทำครับ ทำมาจากความรู้สึกจริงๆทำมาจากของที่มันมีเท่านั้นจริงๆครับ แต่ตอนนี้ก็มีมีการดริปกาแฟนู่นนี่นั่นนะแต่ผมก็จะลอง พยายามเออเขาเรียกอะไรฝึกแล้วก็ ตัดลงคลิปทำให้พี่ดูแล้วขอบขอบคุณพี่หลานขอบคุณทุกๆคนจริงครับ ร่วมเดินทางไปด้วยกันครับช่องของเราก็เล็กๆ แต่ว่าเต็มไปด้วยความจริงใจนะครับบางครั้งอาจจะมีลงร้องเพลงอะไรบ้างให้ ผ่อนคลายไปเนาะบางทีไปเข้าป่าบางทีบางทีมันก็เฟลบางทีก็เพื่อนๆอาจจะไม่สนุกบางทีก็เฮ้ยทำไมทำอะไรง่ายๆทำไมนี่ยุ่งยากอะไรเงี้ยก็เข้าใจครับบางทีก็อาจจะมีเพลงมา ปลอบประโลมจิตใจ <laughs> บางคนก็ไม่ชอบป่าแต่ชอบเพลงเลยก็ ก็มีเข้ามาครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะให้การสนับสนุนกันต่อไปครับขอบคุณครับขอบคุณจริง